สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันอังคารที่ 29 มีนาคม 2565 นะครับ สิ้นเดือนมีนาแล้วนะครับ วันนี้เป็นวันอังคารนะครับ มีการประชุมครม.ด้วยนะครับ สำหรับวาระ การประชุมครม.นะครับ เรื่องที่จะพิจารณาในวันนี้นะครับ จะมีเรื่องสืบเนื่องจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ที่ทางรัฐบาลได้มีการประกาศนะครับ 10 มาตรการลดภาระค่าครองชีพนะครับ ซึ่ง มาตรการส่วนใหญ่ที่ประกาศมานั้นเป็นหลักการนะครับ จะต้องมีการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นไปทำรายละเอียดเข้ามานะครับ เพื่อขออนุมัติจากครม.อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็มีการหารือถึงรายละเอียดเพิ่มเติมด้วยว่าเพียงพอหรือไม่เหมาะสมแล้วหรือไม่สำหรับมาตรการลดภาระค่าครองชีพนะครับ ซึ่งกำหนดการคือจะต้องเริ่มให้ทันภายในเดือนพฤษภาคมนะครับ เป็นระยะเวลา 3 เดือนคือพฤษภามิถุนากรกฎานะครับ อีกเรื่องนึงนะครับที่จะพิจารณาในวันนี้คือการ หาข้อยุติที่เป็นมาตรการที่เป็นรูปธรรมในเรื่องของการแก้ไขปัญหาปุ๋ยราคาแพงแล้วก็อาหารสัตว์นะครับ ซึ่ง ก่อนหน้านี้นะครับก็ต้องยอมรับว่ายังไม่ได้มีมาตรการออกมาเป็นรูปธรรมนะครับ ก็ต้องรอดูว่าวันนี้จะมีการขออนุมัติครม.ในเรื่องของการแก้ไขปัญหาปุ๋ย นะครับราคาแพงแล้วก็อาหารสัตว์ราคาแพง ได้หรือไม่อย่างไรและจะออกมาเป็นมาตรการอะไรนะครับ ประเด็นต่อไปนะครับก็จะมีการพิจารณาในเรื่องของการขออนุมัตินะครับที่จะมีการเตรียมการในเรื่องของสงกรานต์นะครับที่ เป็นมาตรการต่างๆไม่ว่าจะเป็นการให้มีการลดค่าผ่านทางด่วนนะครับในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับจะมีการนำเข้าครม.ในวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาติดตามกันว่าท้ายที่สุดแล้วจะอนุมัติ หรือไม่อย่างไรนะครับ และอาจจะมีมาตรการอื่นๆในเรื่องของการรับมือนะครับการแพร่ระบาดของโควิดในช่วงสงกรานต์ด้วยว่าจะต้องมีการออกมาตรการเข้มงวดนะครับ แค่ไหนอย่างไรนะครับนี่คือเรื่องที่จะนำเข้าครม.ในวันนี้ทั้งหมดและอาจจะมีเรื่องอื่นๆที่เกี่ยวข้องตามมาอย่างไรก็ตามเดี๋ยวช่วงบ่ายหรือช่วงเย็นๆของวันนี้นะครับเมื่อมีมติครม.ออกมาที่สำคัญอย่างไรผมจะนำมาสรุปแล้วก็แจ้งให้ทุกท่านทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในส่วนของ ภาพรวมนะครับตอนนี้เราอยู่ในช่วงของสิ้นเดือนมีนาเข้าสู่เมษานะครับเดือนเมษานะครับบัตรสวัสดิการใช้ได้ตามปกติมีเงิน 200-300 ต้นเดือนเข้าบัตรนะครับเงินเพิ่มกำลังซื้อบวก200ยังมีอยู่เดือนเมษาเป็นเดือนสุดท้าย หลังจากนั้นไปนะครับพฤษภาเป็นต้นไปนะครับพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาโดยประมาณนะครับอีกอย่างน้อย4เดือนบัตรสวัสดิการก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ หลายท่านสอบถามเข้ามาว่าบัตรสวัสดิการยังใช้ได้ไหมยังใช้ได้อยู่นะครับเมษาใช้ได้อยู่แล้วและพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ จากนั้นแล้วก็สำหรับใครที่มีบัตรสวัสดิการนะครับก็ไม่ต้องกังวลนะครับยังใช้ได้อย่างต่อเนื่องเงินเพิ่มกำลังซื้อที่เข้าบัตรประชาชนในกลุ่มของคนที่ปีที่แล้วอยู่ในเราชนะกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนก็เข้าบัตรประชาชนอีก200ในวันที่1เมษายนและก็เป็นเดือนสุดท้ายนะครับ คนละครึ่งเฟส4นะครับยังได้ 1,200 เท่าเดิมไม่มีเปลี่ยนแปลงหมดแล้วหมดเลยใครยังเหลือใช้ได้ถึงสิ้นเดือนเมษายนนะครับแนวทางว่าจะมีเพิ่มเงินหรือจะมีเปิดเฟส5ใหม่ไม่มีการนำเสนออีกเลยนะครับถือว่าตอนนี้ข่าวสารไม่ได้มีความเคลื่อนไหวอะไรเลยนะครับ ฉะนั้นถ้าหากว่าตามกำหนดการก็คือคนละครึ่งเฟส4ยังใช้ได้ถึง30เมษายนคือเดือนหน้านะครับ มาตรการอื่นๆเช่นส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับเราเที่ยวด้วยกันทัวร์เที่ยวไทยนะครับทัวร์เที่ยวไทยสิ้นสุดเมษาเราเที่ยวด้วยกันสิ้นสุดพฤษภานะครับ แสดงว่าส่วนใหญ่แล้วนะครับจะจบที่เดือนหน้าเดือนเมษาเป็นเดือนสุดท้ายนะครับที่เกี่ยวข้องกับ การช่วยเหลือเยียวยาต่างๆของ สถานการณ์โควิดนะครับ ก็ชัดเจนแล้วครับว่าภาครัฐจะหยุดการช่วยเหลือนะครับที่เป็นแพ็กเกจโควิดหมดทุกอย่างจบที่เมษาเพราะว่าหลังจากนั้นไปพฤษภามิถุนากรกฎาเป็นแพ็กเกจที่เกี่ยวข้องกับ10มาตรการลดภาระค่าครองชีพซึ่งเป็นผลจากราคาน้ำมันราคาก๊าซที่สูงขึ้นนะครับก็จะเป็นการเยียวยาอีกแบบหนึ่งเป็นการช่วยเหลืออีกแบบหนึ่งแต่ไม่เกี่ยวข้องกับโควิดนะครับ แล้วก็ การเยียวยาโควิดจริงๆยังเหลือเพียงอันเดียวนะครับก็คือภายในสิ้นเดือนมีนานี้31มีนานะครับใครที่เป็นอาชีพกลางคืนอยู่ในม333940รีบไปเช็ค สิทธิ์ในเว็บไซต์ประกันสังคมว่าสรุปแล้วท่านได้รับสิทธิ์หรือไม่นะครับถ้าหากว่าได้รับสิทธิ์ระบบจะมีการแจ้งแล้วก็โอนเงินให้สำเร็จภายในวันที่31มีนาคม65นี้ผ่านพร้อมเพย์ที่ผูกไว้กับเลขประชาชนแล้วก็ถือว่าหมดมีนาคมนี้ก็จบกันไม่ต้องมีการถามถึงเงินเยียวยาโควิดอีกแล้วนะครับ เงินเยียวยาโควิดโครงการสุดท้ายในปี65คือเยียวยาอาชีพกลางคืนไม่มีเยียวยาอย่างอื่นนะครับถ้าหากว่าท่านเห็นข่าวอะไรที่เป็นการเยียวยาโควิดแปลว่าเป็นข่าวเก่าปีที่แล้วหรือไม่ก็เป็นข่าวปลอมเท่านั้นเองนะครับ และนี่คือภาพรวมของมาตรการทั้งหมดนะครับเพิ่มเติมนิดนึงนะครับการลดเงินสมทบนะครับม333940โดยภาพรวมนะครับตอนนี้ถูกบรรจุไว้ในมาตรการลดภาระค่าครองชีพไปแล้วม40มีมติครม.แล้วรอกฎกระทรวงเท่านั้นจะออกเมื่อไหร่ไม่มีใครทราบได้ไม่มีการแจ้งว่าเหตุผลประการใดนะครับรออย่างเดียวแต่สามารถยื่นขอรับเงินคืนล่วงหน้าได้ที่เป็นส่วนต่างที่จ่ายเกินไปเดือนกุมภาพันธ์เดือนมีนานั้นถือว่าถ้าหากว่ากฎกระทรวงประกาศไปว่าท่านจ่ายเกินไป2เดือนนะครับสำหรับม40รับเงินล่วงหน้าได้เลยครับรับเงินคืนนะครับด้วยการเข้าเว็บไซต์ประกันสังคมดาวน์โหลดแบบฟอร์มนะครับกรอกเอกสารแนบเอกสารที่เกี่ยวข้องแล้วก็ส่งไปที่ประกันสังคมทุกแห่งทั่วประเทศนะครับ แต่ต้องแนบบัญชีธนาคารด้วยเพราะต้องโอนเงินเข้าบัญชีเท่านั้นนะครับได้แค่4ธนาคารคือ กรุงไทยธกส.ออมสินกรุงศรีนะครับถ้าไม่ใช่4ธนาคารนี้รับไม่ได้นะครับ ส่วนมาตรการอื่นๆนะครับก็เดี๋ยวรอเพิ่มเติมในวันนี้ว่าจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรหรือไม่เพราะว่า10มาตรการที่กล่าวมาผมนำเสนอไป2คลิปก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่ามีเสียงสะท้อนจากภาคประชาชนแล้วก็ภาคเอกชนว่าอาจจะยังไม่เพียงพอและไม่ทั่วถึงก็รอดูว่าจะมีการปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมอะไรหรือไม่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ เดี๋ยวเรามา รอดูช่วงบ่ายแล้วก็ช่วงเย็นๆนะครับว่ามีมติครม.ออกมาอย่างไรแล้วเรามาพบกันอีกครั้งหนึ่งในการสรุปมติครม.นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ